พระเยซูตรัสว่า จงสูงขึ้นไป และคำเตือนสำหรับคริสเตียนที่เจริญรุ่งเรือง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล พระเยซู การยอมจำนนเป็นคำที่ดีในการอธิบายสิ่งที่ฉันขอจากชาวฮาร์ดวิลเลอร์ของฉัน ยอมแพ้ควบคู่ไปกับความมุ่งมั่นที่จะยอมแพ้ ฉันมีอีกมากมายสำหรับคุณแคล และอีกมากมายสำหรับเจ้าสาวของฉัน อื่นๆอีกมากมายขึ้นอยู่กับว่าคุณหิวแค่ไหน คุณต้องการฉันมากแค่ไหน เท่าไหร่ที่เธอเต็มใจสละสิทธิ์ที่จะมีฉัน คุณมองคนอย่างไฮดี้เบเกอร์ เธอมีฉันมากพอแล้ว คุณต้องการมากขนาดนั้นเลยเหรอ คุณต้องการมากกว่านี้ แต่มีความสุขที่คุณได้ตั้งถิ่นฐานไว้หรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการปักหลัก ในจุดที่คุณแค่รักษาไว้ ความเสื่อมโทรม ความเฉื่อยชา และความไม่อบอุ่นจะเข้ามาแทนที่ สถานที่ที่คุณพูดว่าไกลแค่ไหนก็ไม่มีอีกต่อไป ฉันจะโกหกคุณและบอกคุณว่าไม่มีความเสี่ยงที่จะอยู่ในระดับที่คุณเป็นใช่หรือไม่ ใช่ มีความเสี่ยงร้ายแรงอย่างน้อยที่สุด ก็คือคุณจะป่วยจนตาย เพราะความพึงพอใจของคุณ คุณจะรู้สึกราวกับว่าคุณกำลังกอดเปลือกที่ว่างเปล่า เมื่อคุณกอดฉัน เพราะว่าฉันดำเนินต่อไปและคุณคงอยู่ในระดับที่คุ้นเคย คาดเดาได้และจัดการได้ แคล นี่เป็นการเปิดเผยการต่อสู้ดิ้นรนในใจของฉันอย่างแท้จริง แม้กระทั่งการต่อสู้ตลอดชีวิต ในที่สุดฉันก็ไปถึงระดับที่ฉันสามารถรับมือได้ และตอนนี้คุณต้องการให้ฉันก้าวต่อไป และพระองค์ก็ทรงตอบว่า ถูกต้องแล้ว ถูกต้องเลย เพราะฉันไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว มีบางสิ่งบางอย่างในธรรมชาติของคุณที่จะพิชิตอยู่เสมอ ดินแดนที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนเสมอ ซึ่งฉันไม่เคยเปิดเผยให้คุณทราบ และการปีนขึ้นไปอย่างต่อเนื่องโดยมีที่ราบสูงไม่กี่แห่ง แต่คงอยู่ได้ไม่นานพอที่จะรู้สึกสบายก่อนที่ฉันจะก้าวต่อไปไกลกว่าจุดนั้น ตอนนี้คุณกำลังดูความเจ็บปวดทั้งหมด แต่ฉันก็มีเสบียงสำหรับภัยอันตรายอยู่แล้ว ดูฉันสิ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญานี้จะประสบปัญหาร้ายแรงในขณะที่โลกแตกสลาย สิ่งใดที่ยังไม่ได้ให้ สิ่งใดที่ยังไม่ได้ถวาย ก็จะถูกนำไป แต่จงจดบันทึกไว้ว่ามีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่สามารถพรากไปจากคุณได้ ก็คือฉัน พวกเขาไม่สามารถพรากเราไปจากคุณได้ เว้นแต่คุณจะขมขื่นจากการสูญเสีย นั่นเป็นแผนของพวกเขา ซึ่งจะทำให้คริสเตียนขมขื่น พวกเขาจะถามว่า ชีวิตที่ดี ชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ที่พระองค์ทรงสัญญาไว้อยู่ที่ไหน และศัตรูจะให้คำตอบ ด้วยศาสนาเดียวในโลก คุณจะมีทุกสิ่งที่คุณต้องการมากมาย โอ้ ใช่แล้ว คริสเตียนผู้เจริญรุ่งเรืองกำลังได้รับการจัดตั้งขึ้น และเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดินแดนแห่งนมและน้ำผึ้งนั้นอยู่ที่ไหน ดินแดนนี้เต็มไปด้วยหนามและพุ่มไม้หนาม และศัตรูจะชี้นำคุณไปในทิศทางของเขาเองด้วยความหรูหราทั้งหมด พระเยซูที่แท้จริงจะล้าสมัยและผ่านไป